ทุกคนครับนโรขอชวนเที่ยวงาน Jazz and Wine สองพันยี่สิบห้า ที่วันนิมมานเชียงใหม่ เทศกาลที่รวมเพลงแจ๊สหลากหลายแนว อาหารนานาชาติทั้งไทย เวียดนาม ยุโรป เกาหลี ปุ่นยี่ เอ้ย ญี่ปุ่น เอ้ย ถูกแล้วครับ แล้วยังมีให้ paint แก้วด้วยนะครับ น่ารักมาก งานมีตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบสาม ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ ห้ามพลาดเลย ใครที่เป็นสายเพลงแจ๊สอยากจะบอกว่าเขาจัดเต็มทุกวงดนตรีและศิลปินแจ๊ส local คัดสรรโดยมโหรี City of Music บาร์แจ๊สชื่อดังแห่งเชียงใหม่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ไฮไลท์พิเศษวันที่ สิบสาม ตุลาร่วมซาบซึ้งในความงดงามของบทเพลงพระราชนิพนธ์กับการแสดงพิเศษ Jazz of King แล้วใครที่เป็นสายน้ำองุ่นต้องห้ามพลาด พบกับเครื่องดื่มพรีเมียมกว่า แปดสิบ ชนิดจาก สิบ ประเทศทั่วโลก เขายังมีให้ paint แก้วเนี่ยนะครับนำแก้วไปเติมเครื่องดื่มจิบเบาๆ พร้อมกับฟังเพลงแจ๊สเพลินๆครับ แล้วแก้วใบนี้สามารถนำกลับบ้านได้เลยนะครับส่วนเรื่องอาหารไว้ใจวันนิมมานเขาไม่ได้มาเล่นๆนะครับเขาขนร้านชื่อดังทั่วเชียงใหม่ไว้เยอะเลย ใครเป็นสายแดนประดิบเขาก็มีเชฟจากร้านนิกิวาอิซูชิมาปั้นซูชิกันสดๆที่บูธแบบนี้เลยน่าทานมาก สายเกาหลีเขาก็มีอาจุมามาเสิร์ฟอาหารเกาหลีให้ถึงที่งานดูดิครับ คิมบับแน่นเต็มปากเต็มคำสายเวียดนามเขาก็มีปังเวียดน่าทานมากๆครับ เครื่องแน่นแบบนี้แล้วแป้งเขาทำเองด้วยนะกรอบนอกนุ่มในตัวซอสก็ดีมีหลากหลายแบบด้วย นอกจากนี้ก็มีสปาเกตตี้จากร้าน The Happy Frog เนื้อโคขุนย่างจากกาวินบีฟที่อยากแนะนำครับ ยังยังไม่หมดเท่านี้ครับ พบกับโซนสินค้าไลฟ์สไตล์จากวันศาลาแอนด์ไวท์มาร์เก็ตรวมของดีจากแบรนด์ท้องถิ่นและของทำมือสุดเก๋ แล้วเจอกันที่งาน Jazz and Wine สองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบถึงสิบสาม ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา สามโมงจนถึง สี่ทุ่มเลยนะครับผม